ครับ สวัสดีครับครับต้อนรับเข้าสู่สัพเพเหระเกี่ยวกับการเกษตรครับ วันนี้ผมสว่างภูคลองแถว จะพาท่านผู้ชม เข้ามาชมพริกนะครับพริกหลังบ้าน ปลูกไว้กินเฉยๆนะครับนี่คือผลงานของปุ๋ยปนินทร์นะครับ ดูใบเลยนะครับ ดูลูกเลยนะครับมาดูลูกเขานะครับ เห็นไหมครับ เยอะมาก กินไม่ไหวหรอกครับนะครับมาดูได้เลยครับ อันนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับ นี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ดูลักษณะเขานะครับใบเขาจะเขียวเข้ม ใบจะเขียวเป็นมันนะครับ แล้วแมลงไม่มีนะครับนี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับ กินไม่ไหวนะครับเนี่ยปลูกไว้น่าจะประมาณสัก10กว่าต้นนะครับนี่มาดูได้เลยครับ นะครับอยากให้ดูนะครับ ท่านไหนที่ซื้อพริกกินที่ตลาดอย่าลืมนะครับ ผมไปดูแล้วนะครับพริกเนี่ยเขาฉีดยาไม่เกิน3วันฉีดนะครับ3วันฉีด เห็นพริกเผ็ดๆอย่างนี้เนี่ยมีแมลงชอบนะครับแมลงชอบมากนะครับ อันนี้นี่ผมปลูกไว้กินหลังบ้านผมนะครับ นี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงปลอดภัยนะครับ ท่านไหนที่ คิดอยากจะปลูกนะครับผมแนะนำนะครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์ปลานิลทองนะครับรองพื้นเลยครับแล้วก็ปลูกเลยครับ พอขึ้น มาหน่อยสักหน่อยก็เริ่มใส่ปุ๋ยตองเก้าปลานิลทองนะครับ ใส่ทุก10วันนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยนะครับ มิฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะลืมแหละครับลืมใส่ ว่าใส่หรือยังแต่ดูลักษณะดูใบนะครับถ้าใบยังเขียวยังสวยอยู่เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับมาดูนะครับ มาดู พริกนะครับ ดกมากนะครับนี่อยากให้ดูนะครับว่าดกขนาดไหน กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับมาดูต้นนี้นะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับมาดูต้นนี้นะครับ ดกมากเลยนะครับนี่นะครับปลูกพริกนะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับนี่นะครับ เก็บกินไม่ไหวนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ ไม่ต้องจ่ายตังค์ในการซื้อพริกนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้กินพริกที่ปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับถ้าใครอยู่ว่างๆเครียด นั่งก็เบื่อก็เซ็งก็ควรจะมาดูเรื่องพวกนี้ก็มีความสุขไปอีกอย่างนะครับแล้วก็ สามารถ เก็บไปขายได้นะครับนี่เก็บขายได้ อาจจะไลฟ์สดขายก็ได้กรรไกรมาเก็บเลยครับ เก็บขายสดๆทุกวันนี้5 บาท10 บาทสบายนะครับ อาจจะส่งถึงบ้านก็ได้นะครับเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งแต่ผมยังไม่มีเวลาเลยครับมาดูต้นนี้นะครับ ลูกระยะเลยครับลูกเยอะมากเลยครับนี่นะครับ นี่ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับ ดกจริงๆ นี่คือผลงานของปลานิลทองนะครับ ปลานิลทองตองเก้านะครับ อันนี้ต้นนี้เพื่อนขอแต่ไม่เอาไปเลย <laughs> เพื่อนขอบอนไปแล้ว แต่ไม่ได้เอาไปนะครับ ก็เลยออกจะเหลืองนิดนึงนะครับ นี่มาดูนะครับ ดูพริกที่บ้านผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครบางท่านก็เอาปุ๋ยปลานิลทองไป เอาไปใช้กับมันสำปะหลังกับอ้อยกับนาข้าว ที่เหลือปลูกพริกได้นะครับ บางคนบอกว่าสูตรนาข้าวก็ไม่กล้าปลูกพริก ปลูกได้เหมือนเดิมครับ ปุ๋ยตองเก้านี่ใช้ได้กับทุกชนิดนะครับ มาดูดอกครับ มาดูดอกก่อนนะครับ เนี่ย ดอกก็มีนะครับ ดอกก็ออกลูกก็เยอะนะครับ ทั้งลูกทั้งดอกมีทุกรุ่นนะครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ ออกดอกก็มี ออกลูกก็มีนะครับ ดูนะครับ เก็บกินตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วง เรื่องดกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ นานๆผมจะเข้ามาครั้งหนึ่งหรอกครับ เพราะอะไร เพราะไม่มีเวลาจริงๆ ส่วนใหญ่ขับรถทางไกล มืดทุกวันเลย 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เหนื่อยเพลียก็ไม่ได้พบ แฟนๆรายการอาจจะหายไปหมดแล้วนะครับ คนปลูกพริกขายนะครับ นี่นะครับ ลดต้นทุนนะครับ ถ้าเราได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรือฉีดฮอร์โมน อย่าลืมนะครับ หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์นะครับ ซองหนึ่ง50 บาท ละลายน้ำได้ถึง 100 ลิตร ฉีดพ่นสบายชิวๆนะครับ ข้อดีก็คือทำให้ติดดอกดีนะครับ ลูกดกนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่ปลูกเป็นอาชีพ มาดูได้เลยครับ ไม่ต้องห่วง ต้นแข็งใบชี้ตั้ง แมลงไม่ชอบนะครับ วันนี้ก็คงจะจบรายการแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ นี่คือผลงานของปุ๋ยปลานิลทอง สูตร 999 ปลานิลทองนะครับ ถ้ายังไม่มียังไม่ลอง ลองได้เลยนะครับ เรามีจำหน่ายทางไลน์ มีส่วนลดนะครับ ส่งฟรีถึงบ้าน เรามีส่งทางแอปพลิเคชัน พิมพ์เข้า App Store ปุ๋ยปลานิลทอง โหลดช่องทางนั้นนะครับ ซื้อก็ส่งฟรีถึงบ้าน มีราคาส่วนลดด้วยนะครับ หรือจะไปซื้อตามร้านขายปุ๋ยเคมีเกษตรทั่วไปก็มีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ